ลอยวีดีโอคอลหาลูกสาวน้องวีจิ เรียกได้ว่าถึงแม้ว่าทั้งคู่จะได้เลิกรากันไปแล้ว แต่หน้าที่ความเป็นพ่อแม่ยังคงอยู่สำหรับหนุ่มศรรามและกุ้งพลอย ล่าสุดทั้งคู่ได้ช่วยกันดูแลน้องวีจิ หลังจากน้องไม่สบายจนน้องวีจิหายดี เรียกได้ว่าเป็นโมเมนต์ที่อบอุ่นพร้อมหน้าพร้อมตาครอบครัวกันเลยทีเดียวค่ะ ล่าสุดก็ทำเอาแฟนๆต่างเข้าไปให้กำลังใจกันเป็นจำนวนมาก หลังจากสาวกุ้งพลอยลงคลิประบุว่า ไม่นานลูกรักไม่นานเชื่อแม่ รักลูกมากนะลูกแม่ทำงานลมหายใจเข้าออกคือวีจิ แม้แต่เดินลงพื้นในตลาดทุกตลาด สิ่งแรกที่แม่มองหาคือของเล่นให้ลูก แม่หอบหิ้วของขึ้นเครื่องบินกลับมาฝากลูกแม่ทุกครั้งด้วยความรักและคิดถึง ไม่เคยคิดที่จะโทรหาลูกโทรหาตลอด แม่ทำงานเหนื่อยขนาดไหน เวลาที่มีให้แม่ได้คุย ไม่มากแต่ก็ไม่ลืมลูกเลย รักลูกที่สุดค่ะ